สวัสดีครับ ในมือถือนะครับก็สามารถทำ QR code ใช้งานได้เองนะครับภายในไม่กี่วิเองนะครับสำหรับวิธีการนะครับให้เพื่อนๆทำตามนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่เบราว์เซอร์เนาะ จากนั้นเข้าที่ Google ให้เรียบร้อยนะครับและพิมพ์ตามนี้นะครับ QR ตัวนี้นะครับตัวนี้เลย QR Code Generator เนาะกดเข้าไปเลย จากนั้นให้เข้าลิงก์นี้นะครับที่เขียนว่า QR Code Generator ตัวนี้เนาะข้างบนก็จะเป็น www.theqrcodegenerator.com ในลักษณะนี้เนาะเข้าไปเลย หน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นสีเขียวในลักษณะนี้นะครับ วิธีการสร้าง QR Code นะครับให้เพื่อนๆนำลิงก์ที่ต้องการสร้างเป็น QR Code นะครับนำมาวางตรงนี้เลยช่อง Enter Text to Share here ตรงนี้นะครับ กดคลิกค้างและกดวาง และรูปภาพตรง QR Code ตัวนี้นะครับมันจะเปลี่ยนเป็น QR Code ของเราแบบอัตโนมัติเลยนะครับหลังจากที่เราวางลิงก์เนาะให้เพื่อนๆทำการกดเซฟเลย จากนั้นตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ และทำการเลือกเป็น PNG จากนั้นกดเซฟ เพียงวิธีง่ายๆแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ QR Code เพื่อนำไปต่อยอดในการใช้งานได้เลยนะครับรูปภาพ QR Code ตัวนี้เนาะก็จะอยู่ในอัลบั้มรูปภาพของเรานะครับเพื่อนๆสามารถไปเอารูปภาพตรงนั้นได้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับสวัสดีครับ